คือจะแต้มยังกระแต้มจริงโอ้สั่งคือขึ้นนักอะเด้อไปเรียบร้อยบ่
เออ เอาเห็ดโค้งไปเลย
คือจะแต้มยังกระแต้มดิ
เออมุ่งหลังคาเข้าไปเราไปจ้างสร้างอื่นขึ้นเขาบ่มั่นใจเขาก็บ่ขึ้น
มันสิพ่อบ่ล่ะไอ้
ฮะ อันไหน
เด็กพวกเล็กเพิ่นเนี่ย
โค้งเหล็กมันบ่พออยู่แล้วโค้งเหล็กตัวนี้นะ
สวัสดีนะคะ ช่องแม่ดา กกอกนะคะเนี่ย
โค้งเหล็กตัวนี้บ่พออยู่แล้ว
เอาอันนี้ก็ทั้งอยากทายทั้งอยาก
นั่นยังข่อยก็จับบันไดให้เจ้าข่อยก็ถ่ายไปน้ำตัว
น่ะ ตักยังบ่อยบอกให้ไป
อ้าวเนาะก็ว่ามันอยู่แล้ว
กลับมาก่อนเด้อลุงมาหอมเอ้ยเป็นแล้วง่ายบ่เฮือนน่ะ สร้างกับพิษกัน
มันจะแล้วง่ายบ่
นักกับเจ้า
เพราะว่ายักเจ้าภาพเพิ่นว่า เมื่อไหร่เดือนกันยาแล้ว ฮะ
เนี่ยสลับเม็ดมากเลยแน่น่ะ
ว่าเขาว่าเดือนเขาว่าเดือนกันยาแล้วพ่อเธอจะอีกอาทิตย์นึงจะมาเฮ็ด
โอเค
บ้าอยู่
พอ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 แล้ว
เนาะอีกอาทิตย์นึงจะมาเฮ็ดเนาะการฮอดเดือนกันยานั่น
เนี่ย
นั่นบ่
กามาเขามาอยู่ออกพรรษาเลยเป็นบ่
บ้านบ้าวหอมว่ากำหนดการกันยาแล้ว พ่อซ้ำนี่ล่ะ
นี่ค่ะกำลังเชื่อมเหล็กอยู่นะคะ
อีกอาทิตย์นึงจะมาเฮ็ด คิดแล้วก่อนโลกหน้า เลยอันนี้ก็ได้ถ้าผมมีประโยชน์อยู่นั่นน่ะโอ้ยออกแล้วอีกขนาด
ก็เดี๋ยวออกก็โดนและล่ะ
โอ้ย
เจ๊จ้าผมจะเอาซื้อน่ะเพิ่นตั้งเสาไปแห้งหรอ
รูปหน้ารูปหลังย่านมันต่ำมือกับเฮานั่น
บาดมือเนาะ
เขาวัดแล้วไม่อยู่เด้อสังคมวัดอันนี้
ได้ไม่เห็นมีรอยว่ะ
วัดฝั่งนี้ไง นี่นี่วัดฝั่งนี้ไง
มาดูฮะ มาดูดูนี่เดี๋ยวพ่อดึงได้นี่ดึงได้นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูนะเดี๋ยวจะดัน
ดึงได้แล้วนี่นะ
ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวจะประคองให้ไง เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลย อืม
พอแล้วไม่เมียนบ้านเราหรอกจุดสองจุดก็อยู่ด้วยหรอก
ทำเลยทำเลย
อืมไม่ไม่เป็นบ้านเรา
เออสำนันละสำนันกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวลังปลาปิ้ง
เบิ่งเบิ่งเจ้าของเฮือนเพิ่นได้บ่เด้อ
เราคาดบ่น้ำเราเราวะ เราคิดไว้ในใจเหรอ
มา
ตอนแรกนี่ละมืออื่นไม่ได้มาดอกเราอะ
แม่นบ่ลูก แม่นบ่
บ้านบ่หอม
รับใจบ่ครับสร้าง เอาบ่รับใจนะบ่เปลี่ยนใหม่นะบ่เปลี่ยนใหม่นะ
มืออื่นสู้ได้มาดอกเราอะ
แน่ใจนะ
แน่ใจนะเดี๋ยวคิดให้เบิ่งคิดเบิ่งให้ดี
เราแล้ว มืออื่นสู้ได้มาดอกเราอะ สู้ไม่ได้ดอกคอนเทนต์เงินกู หาตัดหญ้าโรงเรียนหมดแล้ววะ
วางแต่หนอพอนะเจ๊เขาจะไปตัดหญ้าโรงเรียนหรอ
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้กันว่า
ไปหาตัดหญ้าโรงเรียนหมดแล้วว่ามืออื่นน่ะก็ไล่ช่างอื่นต้องไป
พอแล้วผิวอ่ะ
พอแล้วมันวะ
ดีนะยังไม่ไล่ลงเลยไปไปพอ เก็บมือเก็บของเก็บของไม่ยากนี่
โอ้ยฝนตกกับฝน ตัวหน้าตัวหลังอยู่ก็จังที่ตกบ่ตกอยู่ได้เลยนี่
ลิ้นตกลิ้นแปลงอยู่เด้
อ่า
ดูนะ ฝนตกนิดหน่อยเตรียมจะเก็บตะของมาเลย
ไอ้ลุงวางเอาไปอีกเลยได้นี่
เดี๋ยวจังน้อยแล้วก็ง่ายมากนี่แล้วล่ะ
ให้เราจับไปหั่นน่ะ ปล่อยบันไดบ่ได้จับดีๆเด้อบันไดหั่นเด้อ ห่วงแต่น้ำไหลสดน่ะเด้อ อย่าเพิ่งไปไหนนะน้องวางเด้อหั่น ตอนนี้เบิดอยู่นี่นะ ไอ้พวกหัวมันแต่นู้นน้องวางมาสั่นเลย บันไดมานำแต่ หัวน่ะเขาจะเอามาให้เนาะหัวเชื่อมมัน ครับเจ็บเป็น เบิดอะไรบ้างเดี๋ยวตัวนี้ไปหุ้นไปหุ้นไปพี่ได้ป่ะเนี่ย
ต้องเป็นอีกเนี่ย
เก็บของ
ตกไหหน้าหมดละตกอยู่แต่ไหหน้าดีแล้ว
เก็บของมาแม่ ตัวที่มาเนี่ยมาแล้ว ข่อยยางมากแบบวนมาตำรวจ มันก็นอนอยู่ห้องแบบว่าแนวไหนสิมา ตกลงว่าสิตกหรือบ่ตกนะ
ไม่ตัวนี้จะไม่ได้ตัดซะบ่ ตัวนี้ต้องได้ตัดด้วยเนาะ
มันยาวโพดบ่
เอ๊ะ
เป็นนี้แล้วเส้นทึ่งนี่เด้
ว่าจะเลิกกับตัดแล้วเนาะ
ฮะ
เลิกกับตัด
เอาเส้นตัวใต้แล้วตัดตัวทึ่งนี่แง่ไปหมดเลย
พี่อ๋อพี่อ๋อ
แล้วบันไดมันสอดไปเลย
แดนครับว่าเห็นจักสิพากันเฮ็ดจังไหนคิดอยากเฮ็ดจังไหนก็เฮ็ดมาสั่นว่า
ตามใจช่างเนาะ
เอาแต่ยังว่าอยู่กับตัวนี้เอาเลย ไม่พลาดหรอก
สร้างบ้านตามใจช่างบ่พี่อ๋อ
ตามใจช่างเนาะเขียนช่างไว้กันไหนเนาะ
ถามยังไงก็บ่ฮู้แหมเจ้าเฮ็ดจังไหนก็บ้านช่องไหนก็จักแล้วแบบมันเฮ็ดตัวนั้นมา
<laughs>
เป็นไรเงี้ย
ตอนแรกเราก็ จับจุดใหญ่แหละครับ ปากผมบอกเศร้ามากแล้วก็เซ้ยอยู่เลย
บ่เอิ้นจะคำ
เอิ้นเลย เลยมีการหามนะสร้างชีวิตเออไปว่าเลย เป็นยังพ่อบ้านบ้านหอมจะพาไหมหอยขาฟังผิดไหมเรา โอ้ยทางอยู่เรา
เรื่องของไปกัน บอกแค่นี้แหละ
เอาได้ก็ได้คอนเทนต์ไปไอ้
โอ้ยทางอยู่เรา
เก็บของเนาะ
เก็บของไหม ทางพงเก็บของ
แต่ได้ห้องน้ำมันท่านคิดอยู่
เปลี่ยนเนี่ย
สิบแปดแล้วเด้นี่
ไปพงขึ้นแต่แม่โอ้บ่ได้เนาะบ่ได้บันได
ปล่อย ปล่อยไปไหน
ไปบ่ได้แล้วก็ต้องต่อ ให้ดันหรือไม่ให้ดัน ดันแผลเสื่อมแล้วเนี่ยนะ ดันทั้งใต้ขึ้นนะนะ
บ่บ่บ่ต้องดันนะก็ดีแล้ว
กดให้ล่าโหลดสงสัยแปดนาทีแล้วล่ะ ลุงก็จะยืนจับอยู่ข้างบนนะคะ ปล่อยไม่ได้นะคะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ